กำลังสิปล่อยลงจากตัวหนึ่งครับพี่น้องเก็บเอาไปสองตัวเทียสองตัวลงไปแล้วลงไป
มันย่านตัวนั้นบ่ เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ จะเอาลงทีหลัง
ตัวใหญ่ไงพี่น้องสองตัวแค่นี้จักหน่อยนี่ หนูถูกบ่วงเนาะมันบอกหนูบ่วง
แล้วบอก อะไรนี่ขั่วหนูค่ะ
ขั่วหนู
อืมโอ้ยแต่เสียไปเราไปกับไปนำ
ปานสิกินเนาะ
ตักเลยเต็มผ้าถาดอะไรเงี้ยพี่น้อง
ขั่วหนู
ขวหนูขวหนูขวหนู
ขั่วหนู
ขวหนูนะคะไปถ่ายไปก่อน
เอาได้เนี่ย
นี่ ใส่กับพริกร้อนหน่อยนึง พริกร้อนห้อง นี่แหละพี่น้องเขาว่าขั่วหนูอีสานบ้านเฮาสูตรอีสานสานไก่ว่านะครับเนาะ ไก่ว่าสูตรอีสานนะนี่เป็นว่า เอา
ไม่อย่างนี้หน่วยดีกว่า
อืม
ฮะ
อืม ทำยังไง โอ้นวดนวดนวด
ลำบากเลย
อืมเป็นไง
มันคำ
เว้ยจวดสุดยอดเลยพี่น้อง อืมสุดยอดสุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องขั่วหนูมานี่ มาเลยพี่น้องนะยอดครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วบัดนี้กินแล้วขั่วหนูบ้านเฮา จากอีสานมาจากอำนาจเจริญสัตว์ของฝากจาก บ่าวสุทัศน์บ่าวบัตรเป็นเมื่อบ้านกันเป็นบ้านครับพี่น้องนะ นี่ขอโจยก้อนมาหนึ่งนุ่นมา ท่านไก่วิชาเพื่อนนะครับแม่สายไหมนะครับเดี๋ยววันที่จังว่ากันอีกรอบนึงครับแต่เป็นรุ่นรุ่นโตบิ๊กนะที่จะได้กินกันจังว่ากันอีกรอบนึงเอารอบตัวนี้ก่อนเอาหนูพุก กำลังเป็นบ่าวโทนให้พี่น้องแซ่บๆแล้วกันสักคลิปนึงก่อน แวบพี่น้องมันว่าบาทนี่นี่ได้แล้วบาทนี่หนูมาแต่บาทเม่ตัวนี้ไหม มามาใส่กงอย่างดีเด้อบ่นี่ สามบ่ไก่ สามตัว ห้าบ่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้สองตัวใหญ่ได้นี่มันบ่ แม่มัน สี่ห้าตัว หนูพี่น้องอ้าวแล้วก็เป็นอาจจะเป็น อันนี้ไทยเสื้อๆให้พี่น้องเบิ่งมาจากบ้านมาจากอำนาจเด้ครับนี่ หนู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 นาพาเพลิน ใช่ไหมใช่ไหมแค่ใส่
นี่สายไหมนะ
สายไหมสายไหม
สาย
เออ เห็นไหมโอ้ย หนูหน้าหนูหน้า
อันนี้หนูอุบลอันนี้หนูอำนาจ
เหรอมีมีหนูอุบลด้วยเหรอ อันนี้หนูอำนาจเหรอตัวน้อยๆนี่ ใช่ไหม นี่กำลังงามเลย หนูน้อย ไม่หนูเลี้ยงนะครับนี่หนูมาจากบ้านเขาจะไปใส่ดักใส่บ่วงใส่หน่วงใส่อย่างม่านบ่ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกรอบนึงเอิบเติบให้พี่น้องเบิ่งเออ ตีปกตีปกเลย ขอนหม้อเลยเออเออ โอ้ยพี่น้องนี่ จัดสรรมาแล้วนะครับขั่วหนูครับพี่น้อง สองตัวแล้ว วับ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 เบิ่งเอาพี่น้องบาด เอาอีกกรงนึงไปใส่
ตัวนี้มาเห็นวัดพอดี
เออเอาไปเนี่ยนะ พี่น้อง เบิ่งหนูนี่ตัวนี้
แย่กันพวกแมน
มันแย่กันตัวใหญ่ โอ้โหดูใส่มือใส่เลยเนาะ พี่น้องมาแรกเมนู ขั่วหนู เมาไก่นุ่มนัดสามพนอคือเราพี่น้อง ปิดแล้วครับก่อไฟฟิงเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศในแรง เดี๋ยวมาแรกจะขั่วหนูแซ่บๆสู้พี่น้องกินครับมาครับเด้อ เราขนถอนขนสักแป๊บนึงก่อน นี่ครับ สูตรอีสานมันเขาก็จะจังสี่ผู้สาวเขาจะแบบนัก ไปเห็นขาม ตีเลยตีออกครับ กระเพรามันแดดสักก่อนนะครับตีเอาเลย เขาขนเอาเลยพี่น้องอือหือ แล้วก็ตีเอาไป ใบมะขามอ่อนเฮา อยู่เลยเผากินเลยโอ้ยสุดยอดพี่น้องสูตรอีสานบ้านเฮา เฒ่าพระเฮ็ดบ่
หอมมาโตแล้ว
เตะ มือมือไม้กันตัวใหญ่จังจังคือ จังตัวใหญ่จังหลบง่าย ใส่สูตรขี้เถ้าบัดเนาะ
เห็นว่าเห็นแต่
อืม เดี๋ยวสูตรนี้เอาสูตรเอาเผากินก่อนพี่น้อง สูตรง่ายๆก่อนนะครับ
ไม่เกี่ยวเป่า
มีแก๊สเป่าเนาะเราใส่สูตรนี้เลยมาพี่น้อง ก็จะ เอาแล้วก็ตีเอาใบมะขามนะครับนี่ใบมะขามตีเอานะครับสูตรเฮ็ดง่ายๆของอีสานบ้านเฮา ขั่วหนูนะครับสร้างไก่ไม่ใช่ว่าเพื่อนนะครับนมรอดนมนัดนะครับว่าว่าเลิก ทุ่มหนึ่งพุ่นละนะครับจักหน่อยก็มา เฮ็ดง่ายๆนะครับ ไปเรื่อยพี่น้อง แล้วคนกับเบิด ก็ได้เลย แต่อยากได้ได้สูตรอยากอยากออกคิ้วจักหน่อยกับคิ้วหอมเราพี่น้องหอมหอมผลมัน เดี๋ยวคือใบมะขาม ใบคำอ่อนทีเดียว ไปเรื่อย เอาไปเรื่อยตีไปเรื่อยพี่น้องเห็นบ่ ดีไซน์มันเท่า ขอติดตามครับผม ผมเข้าขั้นตอนได้เลยครับพี่น้องก่อน ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ปักแล้ว เมนูขั่วมาทำไมนะครับ เดี๋ยวรอดูหนักจักหน่อยก่อนมากินขั่วหนูกันเพราะก็เลิกงานพี่น้องจักหน่อยนะครับโอ้ย ขั่วหนูนะครับ หนูพุกได้ไหมครับพี่น้อง ขั่วแซ่บๆนะครับ เดี๋ยววัน อาทิตย์จังว่ากันอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวบิ๊กบิ๊กจังว่ากันนะครับอาทิตย์ตัว ลองบิ๊กซะก่อนนะครับ ตอนนี้ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง หอมหอมมันเฮา นะครับเนาะ ตั้งใจว่าไม่สูตรเอียงกับสูตรหางเกี่ยวใส่ก็มีท่าน โอ้ เอ้ยนะครับโอเคครับผม นี่ขั้นตอนแล้ว ขั่วหนูสูตรอีสาน แซ่บๆบ้านเฮานะครับ ใส่มาจากบ่วงคักๆเลยเด้อพี่น้องแต่บ่ได้ ใส่พี่น้องเบิ่งตอนใส่บ่วงนะครับใส่แต่กงมานะครับเอาใส่กงมานะครับ อืม เครื่องในนะครับพวกตับพวกนั้นครับ เฮ้ยเจนี่ครับ กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย สองสามคนนะครับ
ใส่ผักอีก
อืม ครับผมเนี่ยใส่เฮ้ากับ นี่เขาเลี้ยงหลายเด้เขาสิใส่แบบสะเดาดินมันเฮ้านะครับนี่สะเดาดิน สะเดาดินก็คือ ผักขม ผักขมผักขมหน้านะครับหัวจักบ่พี่น้องนี่ครับก็เรียกว่าสะเดาดิน ภาคอีสานกับผักขม ผักขมผักขมว่าซั่นพี่น้องนะครับตะไคร้นะครับตัวตัวชูโร่งนะครับ ข้าวใส่ต้นหอมแค่นี้นะครับผมไม่ได้ว่าใส่หยังกันมากมายเด้ เอาเอาขอความขมเนี่ยของของสะเดาดินนะครับ ใส่นะครับ สะเดาดิน ต้นสะเดาดินนะครับแล้วก็ต้นหอมเราแค่นี้แหละนะครับ ใส่หลายผักแล้วมันติดมันติดเจืดนะครับใส่แค่สองผักก็พอแล้วนะครับ ขั่วหนู อีสานมันเท่านะครับ หนูผูกตัวบักใหญ่นะครับโอเคครับผม คอยติดตามคอยติดตามกับพริกล้อเฮาใส่ลงไป โอเคครับ การปรุงครับพี่น้องบัดนี้ปรุงแล้วนะครับใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยปลาร้าน้ำปลาร้านัวเฮานะครับเอ้ยใส่เป็นกระติกเลยบัดนี้ปลาร้าเฮา ฮะหาสิการขัวหนูแล้ว อุ้ยใส่บักพริกล้อนมนัดปุ่นนะเก็บใส่พริกกะเหรี่ยงพี่น้องเอ้ยยำโปะยำโปะ ฮะ ยังเสริมใหม่พี่ล้อมพอจักหน่อยกันนะจักหน่อยกันอื้อหือปลาแดกเฮากับบ่คักก็ใส่เป็นลบใหม่พี่ล้อมพรต่อ
หน่อยเว้ย
อืมไปข้างเตาไฟเฮาเลย
ตัวนี้ก็บ่ทันได้โอ้ซ้อนแหม
สุดยอดพี่น้อง ยอดสุดยอดสุดยอด ตอนเขาต้องคั่วให้มันสุกซะก่อนพี่น้องโอเคปะไปคั่วกันพี่น้อง
สิหักบ่ซ้อน ไปไสเตาใดเตานี้บ่
เป็นหม้อแล้วพี่น้อง
ทานหมดแล้วบ่เนี่ย
อืมอืมแล้วเดี๋ยวนี้ มาพูดแล้วเฮ้า
ถ้าทานเจ้า
อืม ใส่เครื่องปรุงกันไปบัดพี่น้องเอ้ยเนี่ย จอดสุดยอดสุดยอด ขั่วหนูนะครับ
เกลือเด้อนั่นบ่แม่นชูรสเด้
อืม ใส่เกลือเข้าไป แล้วเขาให้ขัวไปเรื่อยๆก่อนบัดนี้ให้หม้อลั่นก่อนมันสั่นไก่หวานครับกำลังฟดนะครับพี่น้อง กำลังได้ไฟกำลังฟดขึ้นมานะครับ อืม
โอ้แต่ว่ามัน มันอยู่
มันอยู่ดิ แต่ขนาดเขาเผาเนี่ยยังนั่น พี่น้องขัวไปเรื่อยๆครับครับ ขั่วหนูวันนี้นะครับเห็นบ่ นี่
อืม
แฮงไปเฮ็ดไม่หยังขึ้นมามีแต่คนอยากฮู้
ครับเบิ่งพี่น้องบัดนี้โอ้ยสั่งไก่เติมน้ำไปแล้ว
ตำลงพ่นบ่
อืมคือยังลุงพล
บัดนี้กำลังงามเห็นบ่ ขัวใส่เตา
เฮาก็สิไปข่มขืน
นี่เลยบัดนี้เพราะว่าเตาแก๊สของเบิด
เมียเขากันล่ะ
นี่
โอ้เตาอันนั้นนะเบิด
ขวดปลาแดกมาตั้งอยู่นี่
พี่น้อง
ก็เป็นราคาเลย
เขาใส่เตาดังไฟเลยอังโลเขาเลยเตาอังโลเขาเลยบัดนี้
สร้างแต่ว่าก็ต้อง
ว่าทานเขาเบิดพอดีนะครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องแซ่บนัวคือเก่าเห็นบ่
ก็สร้าง
เออขั่วหนูนะครับเห็นบ่ใส่ไงรอให้มันฟดขึ้นจักหน่อยก่อนนะครับแล้วก็สุกเลยครับ พาเข้ากันแล้วนะครับเนาะ เริ่มแล้วบัดนี้ใส่ สะเดาดินลงไปครับใส่สะเดาดินหน่อยเด้อพี่น้อง ไปเฮาก็เอิ้นผักแก่นขมมาแหละทางไกลว่าผักแก่นขมมาท่าน ว่าทาง น้องสาวเพิ่นเพิ่นว่าอีหยังผักแก่นขมมาท่านบ่ฮู้จักนะครับ
สาวไว้เนาะ
อืมสาวสร้างไก่นะครับใส่ไปแล้วโอ้โหสีสันเป็นตาแซ่บพี่น้อง
ใช่ล่ะเด้บ่มีน้อง
อืมอืมใช่ละ ใส่สะเดาดินลงไปเดี๋ยวสีสันขึ้นมาเลยพี่น้องโอ้
สเจ้าผี
ตาแซ่บ นะครับ <laughs> อีหยังสะเดาผิด ให้ใส่ไหม เออแต่แซ่บครับพี่น้องนี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อันนี้โบราณเด้
นะแบบโบราณเนาะ
แบบโบราณ
คันบ่มีเนาะคมเนี่ยก็เขาใส่กับผักสะเดาบ่
อืม
อืมแต่ว่าเขาบ่ใส่มื้อนี้พี่น้อง
ผักไข่นุ่นนั่นแหละ
แต่ว่าผักไข่นุ่นเออยอดไข่นุ่นกับปานนั้นนะครับเนาะ
อยู่บ้านก็ใส่ผักไข่นุ่นสมัย
คั่วหนูเอาเลยเอาเลย คั่วหนูนะครับมาซีมกันไปแบบสูตรอีสานมันเฮา เออเออว่ะ
หอขมบ่ขมบ่
เออ พอดีพอดีผมพอดีพอดีนัวเลยไหม นัวอีกไก
บ่เอาน้ำ
อย่าไปใส่เขาแล้วแต่ยังได้กินเราทั้งคน
บ่เอาน้ำแข็งๆนะ
อืมมันแข็ง โอ้ยคักคักคักไปนะ คักแล้วคักแล้ว แซ่บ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 
พ่ออย่าผลักลูก
ตั้งไก่ไปใส่หอมต้นหอมผักชีลงไปป่ะนี่ หอมบัวจักหน่อยขวดหนูตรงนี้หอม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 บัวเขานี่แหละต้นหอมเขานี่แหละใส่จักหน่อยถึงหอมพี่น้อง เอาใส่ไปแล้ว
ชีลาวนำ
ใส่ผักชีลาวเขาอีก ผักอันนั้นเขา ต้นหอมผักชีลาวเขา ใส่หอมลงไป โอ้จะแซ่บ บอก สีสันขึ้นมาแล้วบัดนี้
สิมาแต่
มาแต่บาทเป็นบ่
นอกเลย
หอมดิผักผักชีมาทางเฮานั่น
หอมบ่
หอมตัว
มาแต่บ้านนอกเฮาได้นี่
อืม มาจากอำนาจเจริญครับพี่น้องของอีสานบ้านเฮานะครับได้เทิงผักที่เดี๋ยวต้นผักหอม นะครับใส่ขัวหนูเฮาบาท สองตัวตัวบักใหญ่เป็นหนูพุกนาตัวพี่น้องหนูพุกนากำลังเป็นบาวบาวบาวโทนบาวแนวนี่นะ ที่ผมถ่ายไปตอนหัวต้นเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งครับพี่น้องนี่เรียบร้อยครับผมใส่หอมเข้าไป คนจักน้อยจักน้อยก็โอเคแล้ว เนี่ยพี่น้องโอเคครับ คนก่อน เอ้ยแต่แซ่บกันพี่น้อง
พ่ออย่าผลักลูก
บอกพี่น้องโอ้งามแล้วงามแล้วสีสันเริ่มขึ้นแล้วบาดใส่หอมเข้าไปบาด เอ้ย ขั่วหนู พุกน้อยเบาโทน หนูเบาโทนเฮา อืมสุดยอดแล้วบาด เห็นว่าพริกล้อกับเป็นแต่ยำเปาะยำเปาะพี่น้องเลยแต่แสบแต่ว่า
เดี๋ยวพักอยู่จักหน่อย
สุกละไก่
พักอยู่จักหน่อย
ก็เลยมีจักหน่อยก่อนโอเคครับเสร็จเรียบร้อยขั่วหนูนะครับ
พักยังบ่อยู่เลย
ขั่วหนูหน่อยห่อมัน โอเคครับก็ติดตามโอ้งามงามงามเอ้ยบาท เอาเอาเอากิน
ฮัลโหล ไอ้ยิง
เห็นบ่
ช้อนช้อนช้อน
โอ้ยแต่แม่บอกไงอะไรนี่ขั่วหนูค่ะ
ขั่วหนู
อืมโอ้ยแต่เสียกักไปเราไปกับไป้นำ
โอ นั่งปานสิกินเนาะฮะมึง
ผักเลยไปเต็มผ้าถาดอะไรไงพี่น้อง
โลก
ขั่วหนู
ขวหนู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 
คนนึก
อืมกดหนูนะคะเดี๋ยวถ่ายไปก่อน เอาตัวเล็กสดดูสิใส่ไหมสดดูสิ
นี่ดูเท่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดให้ลุงลูกอย่าว่น
โอ้พี่น้องมาบัดนี้ในผ้าขาวผ้าแรกแล้วพี่น้องครับเขาร้อนๆนุ่มดัดจ่วยแล้วบัดนี้ร่างไก่ไปนั่งผุดไป
เอากิน
ไปนั่งเลยลุยเลยกินไปแล้วเออไปปีลาด
เดี๋ยวเปลี่ยนร่างก่อน
อือหือ
คำใหญ่เป็นโลเป็นลา
รสคำหนึ่งก่อน
เอาได้เนี่ย
สดเบ้งเลยนี่ ใส่กับพริกร้อนหน่อยนึง นี่พริกร้อนเฮา นี่แหละพี่น้องเขาว่าขั่วหนูอีสานบ้านเฮาสูตรอีสานภาษาสร้างไก่ว่า
อืมใหญ่โพด
นะครับเนาะ ไก่ว่าสูตรอีสานนะเด้เป็นว่าอืม อืม ไหนเอา
ไม่อย่างนี่น้อยเอาวิกวะนี่
อืม อืม
ฮะ
หอม
อืม รสคำยังไง โอ้นัวนัวนัว
ลำบากเลย
อืมเป็นไงอืม
คือคำใหญ่
เว้ยจวด สุดยอดเลยพี่น้อง อืมสุดยอดสุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องขั่วหนูมานี่ มาเลยพี่น้องนะ ยอดครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วบัดนี้กินแล้วขั่วหนูบ้านเฮา จากอีสานมาจากอำนาจเจริญสัตว์ของฝากจาก บ่าวสุทัศน์บ่าวบัตรเป็นเมื่อบ้านสันเป็นว่าครับพี่น้องนะ นี่ขอจ่อยก้อนมาเนี่ยนู่นมา ทางไก่วิชาเพื่อนนะครับแม่ไซใหม่นะครับเดี๋ยววันที่จังว่ากันอีกรอบนึงครับแต่เป็นรุ่นรุ่นโตบิ๊กเนาะที่จะได้กินกันจังว่ากันอีกรอบนึงเอารอบตัวนี้ก่อนเอาหนูพุก กำลังเป็นบาวโทนให้พี่น้องแซ่บๆร่วมกันสักทริปหนึ่งก่อนโอเคครับ